สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์ธีรรัตน์ ทิพย์จรัสเมธานะคะ จะมากล่าวเรื่องเกี่ยวกับวิชาประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ในวันนี้เราก็จะพูดถึงเรื่องการสืบค้นองค์ความรู้เกี่ยวกับท้องถิ่นศึกษานะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยรายละเอียดต่างๆ ดังนี้ค่ะ ในการศึกษาเรื่องเกี่ยวกับท้องถิ่นเนี่ยของประเทศไทยเราจะมีอัตลักษณ์ ซึ่งจะแตกต่างจากวิถีของตะวันตกนะคะ เนื่องจากว่าเราศึกษาวิชาประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของคนนะคะ แล้วก็สภาพแวดล้อม พฤติกรรมที่ปรากฏนะคะ แล้วก็สิ่งแวดล้อม แล้วก็อาชีพที่เกี่ยวข้องนะคะ ข้อสังเกตนะคะในการศึกษาวิชาประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเนี่ยเราจะมีหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาวิชาประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเนี่ยอย่างคร่าวๆนะคะสองชนิดนะคะ ก็คือหลักฐานก่อนประวัติศาสตร์นะคะ ซึ่งหลักฐานก่อนประวัติศาสตร์นะคะจะเป็นหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ไม่ว่าจะปรากฏในรูปแบบของโครงกระดูกนะคะ ซากสิ่งมีชีวิตนะคะ เครื่องมือเครื่องใช้ แล้วก็ภาพเขียนหรือนิทาน หรือเป็นตำนานปรัมปรานะคะ แบบที่สองคือการศึกษา หลักฐานทางประวัติศาสตร์ ซึ่งถูกบันทึกเป็นหลักฐานนะคะ ซึ่งจะถูกบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ แล้วก็นำมาประยุกต์ใช้นะคะในการศึกษาเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ได้ หลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะในในกรณีของการศึกษาประวัติศาสตร์ท้องถิ่นในในครั้งนี้นะคะ ขอเน้นเรื่องหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ ซึ่งหลักฐานทางประวัติศาสตร์ก็คือหลักฐานที่มนุษย์เนี่ยนะคะประดิษฐ์เป็นลายลักษณ์อักษรถูกบันทึกในรูปแบบต่างๆนะคะ เช่น แบบที่หนึ่งคือการบันทึกเรื่องราวนะคะ เรียกว่าเป็นจารึกนะคะ ซึ่งจารึกของสุโขทัยที่เก่าแก่ที่สุดเนี่ยจะปรากฏในหลักฐานศิลาจารึกหลักที่หนึ่งนะคะ จะทราบเรื่องราวเกี่ยวกับอาณาจักรสุโขทัยนะคะ ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของเอ่อความรู้เรื่องเกี่ยวกับภาษาศาสตร์อื่นๆด้วยนะคะ แบบที่สองนะคะ นอกจากจารึกแล้วนะคะ ก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานนะคะ ซึ่งกล่าวถึงเรื่องราวต่างๆ แล้วก็มาบันทึกภายหลังนะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวพื้นบ้านนะคะ เรื่องเกี่ยวกับศาสนา เรื่องเกี่ยวกับวิถีพื้นเมือง แล้วก็การกำเนิดของชาติรัฐต่างๆนะคะ ซึ่งเรื่องราวต่างๆเนี่ยจะมีการตรวจสอบหลักฐานประเภทที่เป็นตำนานต้องระวังเนื่องจากว่าเขาใส่คตินิยมลงไปในหลักฐานประเภทนี้นะคะ รูปที่ท่านเห็นนี้คือรูปของศิลาจารึกหลักที่หนึ่งนะคะ ซึ่งจะบันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติของสมัยสุโขทัยไว้นะคะ ท่านสามารถไปชมหลักฐานประเภทศิลาจารึก ซึ่งเป็นหลักฐานชั้นต้นได้ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครนะคะ แบบที่สามค่ะคือประเภทที่เรียกว่าเป็นพงศาวดารนะคะคือการบันทึกเรื่องราวที่เป็นเกี่ยวกับอาณาจักรส่วนใหญ่จะเป็นการบันทึกจากศูนย์กลางของอาณาจักรนะคะในช่วงเวลานั้นๆส่วนแบบที่สี่ค่ะจะเป็นบันทึกเกี่ยวกับความทรงจำนะคะซึ่งเป็นเอ่อเรื่องราวเกี่ยวกับการบันทึกของบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นั้นๆนะคะก็จะบันทึกเรื่องราวซึ่งน่าสังเกตว่าในประวัติศาสตร์ไทยเนี่ยเรื่องราวเกี่ยวกับบันทึกความทรงจำเนี่ยจะมีค่อนข้างจำกัดเนื่องจากว่าคนไทยส่วนใหญ่จะยังอ่านออกเขียนได้เนี่ยน้อยนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีข้อจำกัดของบันทึกความทรงจำนะคะจะอยู่จำกัดเฉพาะคนที่เป็นกลุ่มผู้ปกครองหรือชนชั้นนำนะคะหรือกลุ่มพระสงฆ์ต่อไปก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับจดหมายนะคะจดหมายก็คือเป็นหลักฐานทั้งทั้งในกรณีที่เป็นทั้งราชการนะคะที่เป็นทางการหรือเป็นจดหมายที่เป็นลายลักษณ์อักษรของ บุคคลที่เขียนตอบกันนะคะเราสามารถนำ บันทึกที่เป็นจดหมายเนี่ยนะคะนำมาสังเคราะห์วิเคราะห์เรื่องราวประวัติศาสตร์ในกาลเวลานั้นๆได้นะคะต่อไปค่ะนะคะนอกจากนั้นแล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับอัตชีวประวัติหรือพวกชีวประวัติต่างๆนะคะเป็นพวกที่สร้างขึ้นมานะคะโดยการตีพิมพ์เป็นอนุสรณ์ให้แก่คนที่เป็นเจ้าของประวัตินั้นนะคะมีสาระสำคัญเกี่ยวกับชีวประวัติทางประวัติศาสตร์เรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ต่างๆนะคะในอดีตนะคะจะมีการที่นำไปใช้ประโยชน์นะคะในการอ้างอิงนะคะแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์สังคมในยุคนั้นได้นะคะแต่ว่าเราต้องใช้หลักฐานประเภทอื่นๆนะคะประกอบด้วยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นหลักฐานประเภทที่เราเรียกว่าหนังสือพิมพ์นะคะนิตยสารวารสารซึ่งเราจะเห็นได้ว่าหลักฐานประเภทนี้จะมีอยู่จำนวนมากนะคะแล้วก็มีความหลากหลายในการนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการเมืองการปกครองการศึกษาเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจนะคะการศึกษาเรื่องเกี่ยวกับสังคมนะคะพวกนิตยสารวารสารเนี่ยเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สามารถค้นหาข้อมูลต่างๆได้นะคะก็เป็นหลักฐานที่บันทึกเรื่องราวในช่วงเวลานั้นๆนะคะต่อไปอันที่เก้านะคะคือเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายกฎหมายเป็นหลักฐานที่มีความสำคัญในการศึกษาประวัติศาสตร์เพราะเนื่องจากว่าข้อความของกฎหมายเนี่ยจะสะท้อนสภาพสังคมนะคะวิถีชีวิตนะคะแล้วก็หลักฐานที่เป็นกฎหมายเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยแล้วก็ถูกเปลี่ยนแปลงนะคะครั้งใหญ่ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะซึ่งนำมาสู่กระบวนการเปลี่ยนแปลงของกฎหมายซึ่งสะท้อนสภาพสังคมนั้นๆได้นะคะ ต่อไปนะคะอันที่สิบคือเรื่องเรื่องราวเกี่ยวกับวรรณกรรมนะคะวรรณกรรมก็สะท้อนเรื่องราวเกี่ยวกับวิถีชีวิตสังคมนะคะแล้วก็อารมณ์นะคะของกวีนะคะที่จะเขียนบทประพันธ์ต่างๆออกมานะคะ อันที่ สิบเอ็ด คือตำรานะคะตำราต่างๆนะคะก็จะเป็นการสะสมความรู้ต่างๆนะคะซึ่งนำไปสู่การรวบรวมนะคะซึ่งตำราเนี่ยนะคะก็จะสะท้อนสภาพสังคมนะคะเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจนะคะทั้งการเมืองนะคะแล้วก็สามารถจะเห็นในมุมกว้างได้นะคะแล้วก็สามารถจะศึกษาเรื่องราวต่างๆในยุคสมัยนั้นๆซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะนอกจากนั้นแล้วก็มีงานประเภทวิทยานิพนธ์หรืองานวิจัยก็เช่นเดียวกันนะคะก็สามารถศึกษาได้เพราะมีการปรากฏในการศึกษาของในประเทศไทยนะคะในยุคที่มีการศึกษาระดับที่เป็นระดับบัณฑิตวิทยาลัยนะคะงานประเภทนี้ก็สามารถจะสะท้อนเรื่องราวเกี่ยวกับการปกครองของภาครัฐนะคะนโยบายนะคะทางการเมืองเศรษฐกิจแล้วก็สภาพสังคมได้เป็นอย่างดีนะคะจากที่กล่าวมาข้างต้นนะคะวิชาประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้หลักฐานประเภทต่างๆที่ได้กล่าวมาข้างต้นนะคะในการศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับท้องถิ่นผู้ที่สนใจศึกษาวิชาประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเนี่ยสามารถจะนำความรู้นะคะหลักฐานต่างๆมาสังเคราะห์วิเคราะห์แล้วก็จะทราบเรื่องราวเกี่ยวกับท้องถิ่นนะคะที่เกิดขึ้นในมุมต่างๆได้เช่นเดียวกันค่ะสวัสดีค่ะ